สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องบันทึกด้วยภาพนะครับ ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่า การบันทึกนี้เป็นการบันทึกเพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผม และผมก็ไม่เคยเรียนศิลปะนะครับ เป็นการวาดออกมาจากใจ สำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอรูปรูปหนึ่ง ซึ่งก็มีที่มาที่ไปนะครับ เป็นรูปที่ผมวาดในตอนที่ผมยังเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ตอนนี้เกษียณแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้รับเชิญให้ไปสอนอีกครั้งหนึ่งไปเป็นอาจารย์พิเศษทำให้ผมนึกถึง เรื่องราวต่างๆ สมัยตอนที่ผมยังเป็นอาจารย์อยู่ ผมได้วาดรูปรูปหนึ่งคือรูปนี้นะครับ ผมตั้งชื่อรูปนี้ว่า บัวสี่เหล่า รูปนี้มีที่มาที่ไปนะครับ เป็นรูปที่ผมวาดตอนที่ผมออกข้อสอบเป็นอัตนัยนะครับ แล้วก็นั่งตรวจข้อสอบ ทำให้ผมนึกถึงพุทธสุภาษิตที่ว่าบุคคลย่อมแบ่งออกได้เป็นสี่จำพวก หรือว่าสี่เหล่า คล้ายๆกับดอกบัวที่อยู่ในรูปนี้นะครับ คือเหล่าที่หนึ่งเป็นดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ ออกดอกบานรับแสงแดดแล้ว ดอกบัวเหล่าที่สองคือเหล่าที่อยู่ปริ่มน้ำ พรุ่งนี้ก็จะโผล่พ้นน้ำ ออกดอกรับแสงอาทิตย์ เหล่าที่สามคือเหล่าที่ยังอยู่ในน้ำ อีก 2-3 วันจึงจะโผล่พ้นน้ำ ออกดอกรับแสงอาทิตย์ และเหล่าที่สี่คือดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำติดกับโคลนตม ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นเหยื่อของ เต่าและปลา นะครับ นักศึกษาที่เราสอนสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่เหล่าตามพุทธสุภาษิตจริงๆครับ อย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นอาจารย์ ผมได้ตั้งพันธกิจกับตัวเองไว้ว่า จะนำพาดอกบัวทุกเหล่าให้กลายเป็นดอกบัวที่พ้นน้ำ ออกดอกรับแสงอาทิตย์เมื่อจบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจึงวาดรูปนี้ขึ้นมาเพื่อเตือนสติตัวเอง เพื่อให้ตั้งใจสอนหนังสือ เพื่อพาทุกคน ขึ้นมาเหนือน้ำ ให้ได้หลังจากจบการศึกษาแล้วนะครับ สำหรับรูปนี้วาดด้วยสีอะคริลิกนะครับ เป็นการวาดรูปเพื่อแสดง ถึง มนุษย์แบ่งออกเป็นสี่เหล่าตามพุทธสุภาษิตและอาจารย์มีหน้าที่พาให้นักเรียนทุกคน กลายเป็นดอกบัวเหล่าที่หนึ่งเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว สำหรับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ